สายบู๊สายลุยมาดูกันค่ะ ดีแม็กคันนี้เข้ามาเปลี่ยนยางเนื่องจากยางบวมนะคะ เป็นรถใช้เข้าในสวน ต้องเจอหลุมและแรงกระแทกบ่อยครั้งอย่างมาก จึงทำให้ยางบวมได้ค่ะ คันนี้บวมด้านในค่ะ มาเปลี่ยนยางใหม่4เส้น เลือกใช้ยางโอตานิรุ่น SA 2000 ค่ะ ยางโอตานิมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งกว่าด้วยผ้าใบ 8 ชั้น รุ่นนี้ตัวอักษรสีขาวโดดเด่นสวยงามด้วยค่ะ และยังมีดอกยางที่หนาทนทานทำให้ใช้งานได้ยาวนานค่ะแวะเข้ามาสอบถามราคายาง ตรวจเช็คระบบเบรก ตรวจเช็คสภาพดอกยาง หรือเช็คสภาพรถยนต์ได้ฟรี 29 รายการที่ CK Auto หลังโฮมโปรระยองค่ะ